แล้วก็ประโยชน์อีกประโยชน์หนึ่งนะครับที่เราอยากจะส่งต่อให้กับคนพิการนะครับเรามีสายของคุณอติพาส ตันเวหาศิริกุลนะครับคุณอติพาสเนี่ยเป็นคนพิการประเภทสามนะครับบอกว่าบกพร่องทางการเคลื่อนไหวนะครับต้องการสมัครงานด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกันหน่อยสวัสดีครับคุณอติพาสครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณอติพาสบอกว่าต้องการจะสมัครงานใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้คุณอติพาสอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบสองปีครับ
สามสิบสองปีนะครับจบการศึกษาในระดับ
อ่ามัธยมมัธยมปลายครับมหกครับ
ม หก นะครับต้องการที่จะสมัครงานในตำแหน่งไหนยังไงบ้างครับ
เอ่อหางานธุรการครับผมแบบว่าทำเอกสารบัญชีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม มีความสามารถพิเศษมีทักษะในการ สื่อสารอะไรด้านไหนเป็นพิเศษบ้างไหม
อ่าครับ อ่าผมพูดเอ่อภาษาอังกฤษได้ครับผม
อืม
อ่าสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ครับ
พูดเขียนภาษาอังกฤษได้
ได้ครับ
ระดับดีเลยไหม
อ่าถือว่าก็ดีครับผม
นะระดับดีเลยนะครับแล้วตอนนี้ได้ไปมีมีไป
อ่า
สมัครงานไว้ที่ไหนบ้างครับ
เอ่อตอนนี้ยังยังไม่มีเลยครับผม
ยังไม่มีเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าแล้ว พอจะทราบเรื่องช่องทางการไปสมัครงานไหม
อืมคือผมผมผมโพสต์โพสต์ใน เฟซบุ๊ก เอ่อตามเพจนะครับผมไม่รู้เลยว่าต้องไปสมัครยังไงอะครับ
ครับ อ๋อจริงๆแล้วมีหลายช่องทางทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกเลยนะฮะยิ่งม
ครับ
ี ช่องทางนีน่าอ่าแล้วก็ของของเป็นเป็นเป็นแอปพลิเคชันที่เดี๋ยวจะแนะนำทางหลังไมค์แล้วกันจะได้เข้าไป
ได้ครับ
สอบถามนะครับพูดคุยแล้วก็หาข้อมูลต่างๆได้นะครับในเบื้องต้นนะครับที่ทางน้องอติภาสได้ได้บอกกับทางรายการของเราไว้เนี่ยนะครับทางรายการเนี่ยประสานไปทางคุณลำดวนสุนทรผู้อำนวยการสำนักงานสมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับก็บอกว่ามี
อ่า ครับผม
ตำแหน่งงานที่น่าสนใจแล้วทางคุณอติภาสน่าจะ สมัครนะสมัครได้นะครับแล้วก็สามารถทำงานได้ด้วยนะนะครับ
โอ้โหดีจังดีจังเลยครับ
<laughs> บอกตำแหน่งคนพิการหนึ่งอัตราเจ้าหน้าที่ประจำแผนก ไอ ที
อ๋อไอทีครับ
อ่า
อืม
รู้ไหมรู้เรื่อง ไอ ที รู้เรื่องอ่าคอมพิวเตอร์การสื่อสารด้านนี้มากน้อยแค่ไหน
คอมพิวเตอร์ เอ่อ ให้ประมาณสักห้าแล้วกันครับเพราะไอทีแบบว่า
<laughs>
แบบว่าแบบว่าต้องไปซ่อมพวกโปรแกรมอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเก่งเลยครับผม
อ๋อไม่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 ต้องถึงขนาดซ่อมล่ะนะใช้งานเป็นเป็น user ได้ใช่ไหม
อ๋อได้ครับได้
อ่าเห็นบอกว่ามีอ่าความสามารถด้านภาษาอังกฤษเขียนบทความบนเว็บไซต์ได้ด้วย
ใช่ครับผมผมเคยทำบริษัท
มีใจรักบริการ
พัฒนาเว็บไซต์ใช่ครับ
พัฒนาเว็บไซต์ได้ก่อนหน้านี้มีประสบการณ์จากที่ไหนมาก่อนไหมคุณอติพาส
เออเป็นบริษัทพัฒนาเว็บไซต์ครับผมคือเปิดอันนี้เป็นเปิดเปิดกันเองครับเปิดกับเอ่อ รุ่นพี่ที่เรียนจบมาที่ เอ แบค ด้วยกันนะครับผม
โอ้ คุณอติพาสจบ
ครับ
เอ แบค
ใช่ครับใช่ครับผมเรียนเรียน เอ แบค ด้วยครับผมนะครับแต่ว่าผมผมโดนเกิดอุบัติเหตุตอนตอนเรียนนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับใช่อ่าฮะมามาเปิดกันเองแล้วทีนี้เออมันไปไม่รอดครับผมเพราะว่าคือของผมมันเป็นมันเป็นแนว เอส อี โอ ครับแบบว่า
อืม
ขึ้นหน้าหนึ่งของ Google นะครับผม
ครับ
คนเขาก็คือมันช้าครับกว่ามันจะขึ้นน่ะ
อืม
คนเขาก็เลยไปยิง ad กันมากกว่ายิง ad มันเร็วมันแป๊บเดียวมันได้เลยฮะอ่า
อื มอืมอย่างนี้นี่เอง
ใช่ ใช่ครับบริษัทผมเลยยุบเลยก็เลยก็เลยแยกตัวกันครับ
ครับ ตอนนี้เราก็เลยต้องหางานทำด้วยตัวเองแต่ละคนก็แยกย้ายไปหางานทำด้วยตัวเองล่ะ
ใช่ หางาน ใช่ ใช่ครับ
ครับครับครับเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยนะที่ทางรายการของเรานะครับได้ประสานไป อ่าทางเอ่อ คุณขอข้อมูลนิดนึง <laughs> เอ่อคุณ
ครับผม
ลำดวนสุนทรนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้อ่ารับทราบแล้วแล้วบอกว่าทางคุณลำดวนเนี่ยจะติดต่อคุณอติพาสไปเลยนะเดี๋ยวทางรายการจะให้เบอร์น้องอติพาสไปแล้วก็ได้พูดคุยในรายละเอียดต่างๆด้วยนะ
ดีมากเลย ดีเลยครับ
ดีนะดีนะเดี๋ยวเราจะติดต่อ
ดีดีเลย
แล้วก็ติดตามความคืบหน้ากับน้องอติพาสด้วยนะว่าได้หรือไม่ได้ยังไง
ได้เลยครับพี่
นะอ้าวแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ครับผมอ่ะโอ้ฟังอย่างนี้แล้วเขาเรียกว่าใจฟูนะ <laughs> ใจฟูไปด้วยเลยนะครับคนที่ต้องการงานทำเนี่ยอย่างนี้แหละฮะต้องมีการช่วยเหลือกันร่วมมือร่วมไม้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับไม่ว่าจะทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายพักสักครู่ครับ